มีหลายคอมเมนต์ทักมาบอกให้จัดทริป 3 วัน 2 คืนภูทับเบิกเพชรบูรณ์ให้หน่อยครับ ก็จัดให้สิครับ รออะไร ในวัยรุ่นพาเที่ยว EP 12 ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ เริ่มออกจากกรุงเทพสักประมาณ 9 โมงครับ ปักหมุดที่แรกไว้ที่วัดถ้ำเขาปราง จังหวัดลพบุรีครับ เพราะเป็นทางผ่านอยู่ริมถนนเลย แวะไหว้พระทำบุญซะก่อน เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเดินทางครับ ที่สำคัญวัดสวยมีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมด้วยครับ ไว้ว่างๆจะทำรีวิวฉบับเต็มให้นะครับ วันนี้ให้ดูความสวยงามฉบับย่อๆไปก่อนครับ หลังจากไหว้พระทำบุญแล้วให้ปักหมุดที่จุดชมวิวบนยอดดอยภูทับเบิกเลยครับ ก็น่าจะไปถึงสักประมาณ 4-5 โมงเย็น ทันดูพระอาทิตย์ตกดินพอดีแล้วก็ถ่ายรูปเล่นสักพักครับ และก็เข้าที่พักเตรียมตัว meeting หมูกระทะครับ และเราก็ผ่านวันแรกและคืนแรกไปอย่างราบรื่นครับ ตอนเช้าต้องไม่พลาดที่จะตื่นมาสัมผัสอากาศเย็นๆนะครับ บางวันมีหมอก บางวันไม่มีหมอกอากาศก็เย็นอยู่ดีครับ อย่าลืมขับรถไปเดินเล่นที่จุดชมวิว หาของอร่อยๆที่ชาวบ้านเอามาขายกินนะครับ และจากนั้นก็กลับมากินข้าวต้มที่ที่พักกันครับ วันที่ 2 แนะนำให้ปักหมุดที่นี่เลยครับ วัดป่าภูทับเบิก ชมความงดงามของสถาปัตยกรรม และรูปปั้นในวรรณคดีต่างๆ สวยงามมากๆเลยครับ ที่สำคัญได้ไหว้พระขอพรและทำบุญอีกด้วยครับ ช่วงบ่ายๆก็แนะนำที่นี่เลยครับ อาหยงคอฟฟี่ หาเครื่องดื่มอร่อยๆให้ชื่นใจหน่อยนะครับ หรือถ้าใครหิวก็สั่งอาหารมาทานได้ครับ นั่งชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปเล่นที่นี่สักพักครับ ตกเย็นก็กลับที่พักนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินสักพัก แล้วก็ปาร์ตี้หมูกระทะ เถิดเทิงกันไปเลยครับคืนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นสาย เพราะไม่ต้องตื่นเช้าไปดูหมอกและเดินเล่นบนยอดภูแล้วครับ เพราะเราไปมาแล้วในวันแรก วันที่ 3 ก็ตื่นสายหน่อย ถ่ายรูปเล่นอยู่ที่ที่พักนี่แหละครับ ไม่ต้องไปไหน แล้วก็เก็บของเตรียมออกสักประมาณ 9-10 โมงครับ จากนั้นปักหมุดที่วัดผาซ่อนแก้วครับ แวะสักการะแล้วก็ไหว้พระทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเดินทางกลับอีกสักรอบครับ ออกจากวัดผาซ่อนแก้วสักประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เราก็จะถึงกรุงเทพประมาณ6โมงหรือทุ่มหนึ่งพอดีครับ ได้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานได้อย่างสบายใจครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริป 3 วัน 2 คืนที่ภูทับเบิก จัดทริปง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจอย่างพวกผมครับ ฝากกดหัวใจกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้วางแผนไปเที่ยวที่ไหนอีก บอกกันมาได้นะครับสำหรับทริปนี้บ๊ายบายครับ